ก็สวัสดีนะครับขณะนี้นะครับทุกท่านอยู่กับ EF Talk Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับคุณหมอนะครับได้ให้คำแนะนำนะครับ น้องๆที่ไปตรวจร่างกายนะครับในส่วนของการตรวจแลบนะครับก็แอดมินก็ได้มีโอกาสได้ถามนะครับในประเด็นที่น้องๆหลายคนสงสัยและถามเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หมายเหตุนะครับผลการตรวจร่างกายของคณะกรรมการ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะครับวินิจฉัยเป็นที่สุดนะครับมันจะเป็นนะครับในกรณีที่โรคที่เป็นโรคเฉพาะทางนะครับที่ต้องวินิจฉัยกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรอยสักเนี่ยถ้าถามว่าต้องขนาดไหนนะครับถึง จะผ่านตรงเนี้ยอยู่ที่คณะกรรมการแพทย์เลยนะครับว่าเขาจะให้ผ่านไหมนะครับแล้วก็โรคต่างๆนะครับที่ว่าจะเป็นไอ้พวกนิ้วบิดเกเอยนะครับนิ้วบิดเก แขนขาไม่เท่ากันนะครับต่างๆตรงเนี้ยจะเป็นที่ต้อง คณะแพทย์จะเป็นคนวินิจฉัยนะครับซึ่งบางทีพี่ก็ไม่กล้าฟันธงให้นะครับ อย่างแรกนะครับ อยากให้น้องๆนะครับทุกคนนะครับพิจารณาตามนะครับ อ่านตาบอดอ่านแผ่นตาบอดสีนะครับคร่าวๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะในปีของที่พี่สอบตรวจร่างกายนะครับตรวจร่างกายมีลำดับก่อนหน้าพี่ตกตาบอดสีนะครับโดยที่ตัวเองนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นตาบอดสีมาก่อนนะเพิ่งมารู้นะครับแล้วก็ เสียใจมากนะครับแล้วก็ออกไปเลยนะครับไม่ตรวจต่อนะพอรู้ตาบอดสีปั๊บเขาก็ออกไปเลยเขาไม่ตรวจต่อนะครับดังนั้นพี่ไม่อยากให้น้องๆทุกคนนะครับสำหรับรอบนี้ที่จะมาถึงแล้วก็รอบหน้านะครับที่กำลังเตรียมตัวนะครับ มาเสียเวลานะครับเสียเวลาเสียตังค์นะครับสำหรับการสอบนะครับ อย่างแรกนะครับลองเช็คไปคร่าวๆนะครับตัวนี้เห็นเป็นเลขอะไรนะครับ3นะครับ5 6 12 29 45 71 74นะครับ74ถึงนึกว่าแอดมินตาบอดสีนะครับ42นะครับตัวนี้นะครับก็ไม่เห็นนะครับตัวนี้ไม่มีนะครับหรือบางที่ถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะครับบางทีคุณหมอจะให้ลากเส้นนะครับลองลากดูนะครับว่าลากไปทางไหนได้บ้างนะครับ ต่อมานะครับที่คนชอบตกกันมากที่สุดคือเรื่อง สายตาสั้นนะครับ การเทสนะครับคุณหมอจะให้ยืนห่าง จากแผ่นวัดสายตานะครับระยะ6เมตรนะครับปิดตาอ่านทีละข้างนะครับพี่น้องๆถามเข้ามาว่าพี่ครับถ้าผมอ่านไม่ได้ทั้งสองข้างจะตกไหมครับตกนะครับคุณหมอจะให้ปิดตาอ่านทีละข้างนะครับ ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งอ่านไม่ได้นะครับก็จะไม่ผ่านนะครับบางคนบอกว่าพี่ผมจะจำไปสอบ เดี๋ยวผมจำแผ่นวัดสายตาไปสอบเลยนะครับคุณหมอก็แนะนำว่าอย่าทำนะครับเพราะว่าเขามีในสต็อกนะครับเป็น10 แผ่นนะครับ ดังนั้นอย่าวัดนะครับอย่าวัดดวงนะครับหรือจะวัดก็มันเสียวๆนะครับดังนั้นเราเอาชัวร์ดีกว่านะครับ ก็สำหรับ มีถามเข้ามานะครับว่ากรณีเลสิกเดี๋ยวอธิบายเลยแล้วกันนะครับกรณีเลสิกนะครับก็ให้เลนะครับเลเสร็จนะครับก็พักฟื้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงการทดสอบนะครับถ้าน้องอ่านไม่ออกนะครับอ่านไม่ออกนะครับคุณหมอบอกว่าในกรณีนี้จะไม่ให้ผ่านนะครับดังนั้นต้องอ่านให้ได้นะครับ มีปัญหานะครับที่มีปีก่อนก็คือ ทำนะครับแล้วก็นอนดึกต่างๆก่อนวันตรวจร่างกายนะครับทำให้ร่างกายไม่พร้อมนะครับแล้วก็ตกไปนะครับมาอุทธรณ์ทีหลังก็ไม่ผ่านนะครับดังนั้นต้องพักผ่อนร่างกายให้เพียงพอนะครับ การวัดสายตาเบื้องต้นนะครับวัดสายตาเบื้องต้นนะครับคนที่ไม่มีเวลาไปร้านแว่นไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลนะครับที่เป็นด้านสายตานะครับก็ แนะนำนะครับให้ปริ้นนะครับปริ้นแผ่นทดสอบสายตานะครับ จากคุณหมอนะครับคุณหมอที่ทำเพจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะให้ลิงก์ด้านล่างนะครับไปดาวน์โหลดกันนะครับ โดยนะครับหลังจากโหลดมานะครับให้วัดระยะนะครับทั้งด้านกว้างและด้านยาวนะครับต้องมีขนาดนะครับ15เซนติเมตรนะครับพอดีนะครับระยะมันจะถูกนะครับตัวหนังสือมันจะถูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ โหลดเสร็จนะครับให้ไปติดในกำแพงนะครับแล้วเราก็ยืนเว้นระยะมานะครับประมาณ6เมตรนะครับปิดตานะครับอ่านทีละข้างนะครับอ่านทีละข้างนะครับที่สำคัญนะครับให้อ่านตรงนี้นะครับคือเหนือเส้นแดงนะครับถ้าเป็นของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันก็จะเป็นเหนือเส้นแดงนะครับคุณหมอก็จะชี้นะครับ ถามว่าผิดได้กี่ตัวนะครับไม่ควรนะครับไม่ควรอย่าเกิน2ตัวนะครับถ้าเกิน2ตัวอาจจะตกได้นะครับดังนั้นอย่าเกิน2ตัวนะครับผิดถามว่าตัวไหนที่คนชอบผิดกันนะครับจะเป็นเลข3เลข8นะครับเลข3 8 6แล้วก็9นะครับนี่คือจะเป็นเลขที่คนชอบผิดกันนะครับเพราะว่าถ้าแบบเวลา ตามเอียงหรือตามสั้นเนี่ยตัวเลขมันจะทับตัวเลขตัวนึงตัวเส้นเนี่ยมันจะทับกันแล้วมันจะมองแบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับดังนั้น ก็ลองพิจารณาดูนะครับ มีถามมาว่านะครับลำดับ ผมลำดับสำรองพี่ลำดับสำรอง ผมควรที่จะไป เลสิกดีไหมนะครับตรงนี้นะครับพี่จะไม่ฟันธงแล้วกันนะครับจะไม่ฟันธงนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าถ้าคิดว่ามันไกลมากนะครับไม่ถึงเราจริงๆเราก็ ถ้าจะประหยัดตังค์นะครับก็ไม่ต้องเลสิกนะครับส่วนถ้าใครมองว่ายังไงเราก็ต้องสอบแน่ๆนะครับไม่ตอนนี้ก็รอบที่ จะมาถึงหรือรอบถัดไปยังไงนะครับเราก็ต้องเอาแน่เราจะเป็นตำรวจหรือข้าราชการแน่ๆนะที่มีการตรวจสายตาเราก็ไปทำและในระหว่างนั้นนะครับก็ให้ทำการรักษาหรือถนอมสายตาดีๆนะครับอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นอันตรายต่อสายตาไม่ว่าจะเป็นการปิดไฟเล่นมือถือนะครับหรือการใช้ คอมหรือมือถือเป็นเวลานานๆนะครับมันจะเป็นการทำให้ สายตาเราเสื่อมลงนะครับ ต่อมานะครับ ที่ถามเข้ามาเยอะนะครับ แล้วผมก็ได้ไปถามคุณหมอพอดี <coughs> เรื่องนิ้วบิด <coughs> นิ้วบิดเกนะครับ นิ้วบิดเกนะครับ มีปีก่อนมีเหมือนกันที่ตกเพราะรู้สึกน้องมาบอกว่าตกเพราะนิ้วก้อยเหยียดไม่สุดนะครับ ผมว่าน่าจะเข้ากรณีนี้นะครับ คุณหมอบอกว่า เขาจะให้ทำท่าวัทยาหัตถ์นะครับ ถ้ากรณีมันโอเคมันยังนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น คุณหมอจะให้ผ่านนะครับ แต่ถ้ามันเห็นชัดตรงนี้กรณีนี้อาจจะเสี่ยงๆนะครับ ส่วนจะรักษายังไงนะครับ ตรงนี้ ลองปรึกษาคุณหมอดูนะครับ ตรงนี้มันจะเฉพาะทางนะแอดมินจะตอบไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ กระดูกสันหลังคดหรือโก่งหรือแอนนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงที่คุณหมอให้ก้มนะครับ ที่ก้มนะครับคุณหมอก็จะดูแนวกระดูกสันหลังนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ไม่ให้ผ่านนะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อการฝึกนะครับ เวลาเราไปฝึกหนักๆต่างๆเนี่ยมันจะเป็นผลเสียนะครับ ต่อเรานะ บางทีอาจจะอันตรายมากนะครับ ก็จะไม่ผ่านนะครับ ส่วนจะรักษายังไงก็ลองปรึกษาแพทย์นะครับ ต่อมานะครับที่มีปัญหาทุกปีและก็ตกเยอะมากนะให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ คือโรคผิวหนังนะครับ อย่างแรกนะมีถามเข้ามาว่าที่เป็นสิวเต็มหน้าอย่างเงี้ยตกไหมครับ ไม่ตกนะครับ สิวมันเป็นอะไรที่มันรักษาแบบเราใช้โฟมล้างหน้าหรือต่างๆ หรือปรับฮอร์โมนมันก็หายนะครับ แต่ที่มีตกนะครับ โรคนะครับ อย่างแรกนะคือรอยสักนะครับ พวกปานพวกเนี้ยพวกปานพวกไฝพวกคีลอยด์ตรงเนี้ย ถ้ามันไม่หนักหนาจริงๆนะครับ ตรงนี้จะไม่ตกนะครับ แต่รอยสักนะครับ มีปัญหามากถ้าเกินขนาด 16 ตารางเซนติเมตรนะครับ คุณหมอแนะนำนะครับ ให้เป็นลบนะครับ ส่วนคนที่เป็นลบนะครับ ลบมาหลายๆครั้งแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะจางขนาดไหนตรงนี้จะอยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์นะครับ ให้นำนะครับ ประวัติการลบต่างๆของเรานะครับ มาให้คุณหมอด้วยนะครับ เผื่อเขาจะพิจารณานะครับว่าโอเคเขาลบมามันเหลืออีกขาดอีกนิดนึงอย่างเงี้ย แต่คิดว่าเขาจะไปลบนะครับ ตามหมอนัดนะครับ ตรงนี้อาจจะให้ผ่านนะครับ ดังนั้น ก็ให้นำประวัติมาด้วยนะครับสำหรับคนที่ลบหลายๆครั้งนะครับ บางคนนะครับบอกว่า เป็นรอยสักนะครับ แต่ว่าจะไป มีแล้วกันคุณหมอเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นรอยสักนะครับ แต่ว่าเขาด้วยความที่แบบกลัวจะไม่ผ่านนะครับ เขาก็ไปควานเนื้อนะครับ ไปควานเนื้อออกมันก็เป็นแบบรูใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้คุณหมอบอกว่า ก็ต้องดูที่คณะแพทย์นะครับ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ เสี่ยงๆอยู่นะครับ ที่จะนั่นเพราะว่ามันเป็น เหมือนมันจะเป็นแผลนะครับ แผลเป็นต่างๆนะครับ ที่แบบเป็นรูใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าเขาไปควานเนื้อออกนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอแล้วกันนะครับ ถ้าน้องคนนี้นะครับได้ว่ายังไงก็มา เล่าให้แอดมินเป็นวิทยาทานสำหรับรุ่นต่อไปก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ แผลผิวหนังต่างๆนะครับ ที่เป็นโรคที่มัน ที่มันยากต่อการรักษานะครับ หรือเป็นที่ถ้าในเนี้ยเขาจะบอกว่ามันเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมต่างๆ พวกเนี้ยคือจะไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ฟันมีถามเข้ามาเยอะนะครับ ฟันผุหลายซี่นะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ ในประกาศนะครับที่แอดมินอ้างอิงนะครับ บางคนบอกว่าแอดมินดูจากไหนนะครับ ประกาศแรกนะครับ ก็เป็นของภาคเรานะครับ ที่รับสมัครตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับ มันก็จะมีนะครับ หน้าท้ายๆตรงผนวกขอนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้แอดมินเอามาชี้ให้ดูนะครับ ว่าตรงไหนที่ชอบมีปัญหานะครับ แล้วก็คนชอบตกกันนะครับ ตรงฟันนะครับ ฟัน ตรงนี้นะครับ ฟันผุนะครับ บางคนบอกว่าถ้าผมฟันผุ3ซี่4ซี่อย่างเงี้ยตกไหมนะครับ ถ้าฟันผุแค่นี้ไม่ตกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าตรงนี้ยังไม่ละเอียดนะครับ แต่หน้าตรงท้ายๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะอธิบายนะครับ ตรง นี่นะครับ ฟันผุมากหลายซี่นะครับ ระบุว่าฟันผุตั้งแต่5ซี่ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่5ซี่ขึ้นไปจะตกนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าฟันผุ5ซี่ไปถามหมอเล่นๆนะครับ ว่าถ้าผุ5ซี่ไปทำซี่หนึ่ง เหลือ4ซี่อย่างเงี้ยผ่านไหมผ่านนะครับ มีถามเข้ามานะครับ ว่าถ้าไปทำนะครับ ไปอุดฟันต่างๆมาแล้วมันเป็นคนละสีกันอย่างเงี้ยจะผ่านไหมมันจะเป็นสีเป็นสีเงินต่างๆ ผ่านนะครับ คุณหมอบอกว่าไม่ได้มีปัญหานะครับ เรื่องสีฟันจะเป็นสีเดียวกันกับฟันไหมนะครับ ขอแค่ไปอุดมานะครับ รักษามาก็ผ่านนะครับ แล้วก็มีถามมาอีกนะครับ มีฟันหลอบางคนบอกฟันหลอพี่ผมฟันกรามหายไปซี่หนึ่งฟันกรามหาย2ซี่นะครับ ในประกาศนะครับระบุว่าไม่มีฟันเกินกว่า5ซี่นะครับ เกินกว่า5ซี่ก็ เกินกว่า5ซี่ก็6ซี่ใช่ไหม ก็ถ้าแบบฟันหลอเยอะๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ ตามที่ประกาศระบุก็ไม่ตกนะครับ แต่ถ้าคนมีเกินที่ประกาศระบุเนี่ย ก็ให้ไปใส่ฟันปลอมนะครับ ใส่ฟันปลอมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บางคนมีปัญหาเรื่องฟัน อาจจะการขบฟันมันผิดปกติ อาจจะฟันยืดออกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอบอกว่าถ้ามันมีปัญหาต่อการขบเคี้ยวนะหรือหน้าผิดรูปลักษณ์เงี้ยก็มีปัญหานะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะชี้ต่อไปนะครับ ระบบ หัวใจและหลอดเลือดนะครับ ตรงนี้นะครับมีน้องที่มีปัญหานะครับ เรื่อง ความดันนะครับ ความดันมันใกล้ปีใหม่นะครับ ช่วงนี้นี่น้องๆจะกลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่นะครับ ใครๆที่จะตรวจหลังปีใหม่นะครับ แนะนำ คุณหมอแนะนำว่าถ้างดก็งดได้นะครับ แอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าตอนมาตรวจนะครับ ถ้าเมามาความดันมันจะเกินนะครับ เกินมันก็จะตกนะครับ แล้วก็การนอนนะครับ ควรจะ นอนให้เพียงพอนะครับ หลังจาก ก่อนวันที่จะมาตรวจนะครับ ควรจะนอนให้เพียงพอนะครับ ให้ร่างกายเราพร้อมที่สุดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกนะครับ อะไรที่งดได้ก็งดไว้ก่อนนะครับ งดไว้ก่อนเนาะ ตรงนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ ก็มีความดันนะครับ แล้วก็มี มีตกความเข้มข้นของเลือดนะครับความเข้มข้นของเลือดซึ่งตรงนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับตรงนี้ก็ไม่เล่าแล้วกันนะครับต่อมานะครับ มีถามนะครับว่าไส้เลื่อนนะครับตกไหมนะครับไส้เลื่อนในประกาศระบุว่าไส้เลื่อนทุกชนิดตกนะครับคุณหมอแนะนำว่าให้ไปทำการรักษานะครับแล้วก็ให้นำใบรับรองแพทย์นะครับไปรับรองแพทย์หรือประวัติการรักษาต่างๆเนี่ยมายื่นเพื่อพิจารณานะครับถ้ารักษานะครับก็รักษาเรียบร้อยนะครับอาจจะแบบ ยังมีการใช้อะไรพันหรือแบบยังไม่ถือว่าสมานทั้งหมดคุณหมอก็ยังให้อยู่นะครับยังให้อยู่นะครับ ริดสีดวงทวารนะครับถ้าไม่โผล่ออกมาจนเห็นได้ชัดตรงนี้ก็ผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับมีถามเข้ามาเยอะนะครับ กามโรคนะครับพวกซิฟิลิสต่างๆนะครับตรงนี้มีเห็นอยู่นะครับแล้วก็ตกนะครับฝังมุกอวัยวะเพศนะครับแล้วก็ไปฉีดอะไรนะครับไปฉีดอะไรใส่ปิกาจูเรานะครับตรงนี้ตกนะครับอย่าหาทำนะครับอย่าหาทำ คนเรานะครับ ถ้าจะใหญ่ใหญ่ที่ใจนะครับ ไข่ไม่ใหญ่ ก็ได้นะครับ ตรงนี้เซลๆนะครับอย่าไปทำนะครับคนที่จะสอบข้าราชการนะครับการฝังมุกเอยการฉีดเอยนะครับมันจะทำให้สอบไม่ติดนะครับบางคนอาจจะ อวัยวะเพศเน่าได้นะครับดังนั้นอย่าหาทำนะครับหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศตีบแคบตรงเนี้ยคือทุกคนกลัวนะครับแต่แอดมินยังไม่เคยเห็นคนตกในตรงนี้นะครับตกในตรงนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่อวัยวะเพศตีบแคบเนี่ยจริงๆมันก็เห็นไม่ค่อยเยอะนะครับเห็นไม่ค่อยเยอะแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ คุณหมอแนะนำว่าถ้าเป็นอวัยวะเพศตีบแคบนะครับทุกคนบอกจะประมาณไหนแบบนี้นะครับถ้าเป็นนะครับก็จะคลิปนะครับก็คือมันรูดลงเนี่ยมันเอาขึ้นไม่ได้นะครับมันก็จะเจ็บนะครับมันจะมีปัญหาต่อการทำความสะอาดนะครับความรักษาความสะอาดนะครับก็ให้ไปคลิปนะครับแต่บางคนนะครับถ้าไม่ได้เป็นนะครับก็อย่าตื่นตูมไปนะครับบางคนบอกให้เพื่อนไป 1,500 อย่างเงี้ยไม่เอานะครับไม่เอา เส้นสลึงมีถามว่าเส้นสลึงต้องขาดไหมนะครับเส้นสลึงไม่ต้องขาดนะครับเอามันไว้อย่างนั้นแหละครับเส้นสลึงนะครับถ้ามันขาดเดี๋ยวเลือดพุ่งนะครับ ต่อมานะครับลูกอัณฑะไม่ลงถุงนะครับคุณหมอแนะนำว่าให้ไปทำการตรวจนะครับแล้วก็ทำการรักษาให้เรียบร้อยนะเพราะมันอาจจะไปค้างอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะครับอย่างนี้นะครับ หรือบางคนเรียกทองแดงนะครับให้ไปทำการรักษาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำประวัติการรักษาไปรับรองแพทย์ต่างๆนะแล้วก็มายื่นในวันตรวจนะครับ ต่อมานะครับเบตเตเลตนะครับตรงนี้ที่มีตกนะครับก็คือเบาหวานนะครับบางคนเป็นเบาหวานบางคนก็ไม่รู้นะตัวเองเป็นเบาหวานเพิ่งมารู้นะครับแล้วก็โรคอ้วนนะครับมีดัชนีมวลกายเกิน35นะครับ ตรงนี้มีตกปีก่อนมีตกนะครับคำแนะนำนะครับของพี่นะครับมันยังพอมีเวลานะครับที่จะตรวจร่างกายนะครับก็ให้น้องๆนะครับ ลองค้นหาใน YouTube นะครับวิธีการลดน้ำหนักนะครับโดยการอาจจะเป็นทานอาหารคลีนนะครับพวกอกไก่ต่างๆที่มันคลีนทานผักนะครับแล้วก็ออกกำลังกายโดยใช้พวก bodyweight ก็ได้นะครับ bodyweight นะครับแล้วก็การ cardio นะครับอย่างน้อยๆนะครับอย่าให้เกิน35นะครับคุณหมอไม่อยากจะตัดใครนะครับคุณหมอฝากเตือนมานะครับ โรคเอดส์โรคเอดส์ตรงนี้ ตกอยู่แล้วนะครับโรคเกาต์ตรงนี้เราไม่ค่อยมีนะเพราะว่า เราส่วนใหญ่จะเป็นในคนที่มีอายุเยอะๆนะครับแล้วก็ทานไก่เยอะๆนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่อยากดูรายละเอียดที่ละเอียดมากๆนะครับสำหรับหัวข้อที่แอดมินไม่ได้เน้นนะครับก็ให้เข้าไปในที่ ประกาศตอนรับสมัครนะครับที่เราโหลดของภาคเราก็ได้นะครับภาคโหลดของภาค1ภาค4อะไรต่างๆของเรานะครับแล้วก็ไปดูท้ายผนวกขอนะครับผนวกขอ ก็จะมีรายละเอียดของต่างๆนะครับระบบต่างๆร่างกายนะครับตรวจนะครับจะได้สบายใจนะครับตอนนี้นะครับมีไม่กี่ฐานนะครับที่จะตัดเราตกได้นะครับ การตรวจร่างกายนี่แหละครับน่ากลัวสุดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆที่จะกลับบ้านเที่ยวปีใหม่นะครับก็รักษาสุขภาพนะครับตอนนี้โควิดก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเริ่มระบาดมาใกล้ตัวแล้วเราใกล้ตัวเราแล้วนะครับ ปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์การอนามัยให้เคร่งครัดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผ่านการตรวจร่างกายได้อย่างไม่มีปัญหาหรือติดขัดใดๆนะครับสวัสดีครับ